สไลด์หน้านี้นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องโมเดลไปแล้วนะเราที่สไลด์หน้านี้เราต้องการที่จะให้เห็นถึงตัว finance การทำ JV financing เนี่ยว่ามันมีการลงทุนในตัว joint venture เนี่ยได้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับหลักๆเลยเนี่ยถ้าดูจากด้านบนนะครับ จะมีให้เลือกระหว่างเป็น equity หรือเป็น debt นะครับ อันนี้ก็คือตรงไปตรงมาว่า สิ่งที่เป็น equity เนี่ยคือทุนที่ลงมาที่บริษัทนะครับเป็นสมมุติว่าอย่างเป็น IJV เนี่ยก็คือเป็น ทุนจดทะเบียนของบริษัท IJV ที่เราทั้งสองฝ่ายลงมาว่า มีการ contribute ทุนลงมาเท่าไหร่นะครับ
ทีนี้พอพูดเรื่อง equity finance สิ่งที่ต้องคิดก็คือว่า มา JV กันด้วยทุนหรือ equity ผลที่ตามมาก็คือว่า มันไม่ได้อยู่ที่ความต้องการของ JV partner เท่านั้น เพราะว่าถ้าเงื่อนไขใน TOR บอกว่าต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า 200 ล้าน นั่นคือ JV partner ต้องคุยกันแล้วว่า 200 ล้านนี่จะประกอบด้วยทุนเท่าไหร่ มาจากใครบ้าง มีหลาย ๆ JV ที่ไม่ได้มี 2 รายนะครับ บาง JV มีถึง 3 ราย 4 รายนะครับ อย่างในคดีที่เคยมีเคสของแผ่นเหล็กวิลาศไทย มี JV partner ถึง 3 รายครับ เพราะว่าอะไร เพราะ ตัว TOR กำหนดไว้แผ่นเหล็กวิลาศไทยทำพวกสังกะสีนะครับ Equity Finance คือการที่เอาเงินมาลงเป็นในรูปทุนใน JV ซึ่งจะต่าง จาก debt financing debt คือ เอาเงินกู้มาหรือเอาหนี้มาลงด้วย แล้วเงินตรงนั้นทั้งหนี้ทั้งทุนก็จะมาอยู่ใน JV Finance สิ่งที่ ถ้าเราเลือกได้มี choice ตั้งคำถามท่านว่าท่านจะเลือกลงเป็น equity หรือเลือกเป็น debt ถ้า TOR กำหนดไว้กว้างมาก ให้ท่านบริหารจัดการ JV Finance ถ้าเป็นคุณอภิชน คุณอภิชนจะเลือก equity หรือ debt ครับ
ถ้ามองในมุมของ ผลตอบแทน หรือว่าสิ่งที่ได้กลับไปจากการร่วมลงทุนในตัว joint venture เนี่ยนะครับ ถ้าผมเลือกได้เนี่ยก็คงจะเลือกเป็น debt financing มากกว่าตัว equity นะครับ เนื่องจากว่าตัว debt financing หรือเป็น loan เข้ามาที่ตัวบริษัทเนี่ยแน่นอนผมอยู่ในฐานะที่เป็นเจ้าหนี้ของบริษัทนะครับ ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินเนี่ยไปก่อนเจ้าของบริษัทอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า สิ่งที่จะตัวเจ้าของบริษัทเนี่ยสิ่งที่จะได้รับไปเนี่ยก็คือเงินปันผลนะครับ หรือว่าการ distribute ตัวทรัพย์สินที่เหลือจากกรณีที่มันมีการเลิกรวมบริษัทนะครับ แต่ว่าตัวเจ้าหนี้เนี่ยหรือที่เป็น debt financing เนี่ยคือสิ่งที่ได้กลับไปเนี่ยคือเป็นได้ดอกเบี้ยนะครับก็เป็นได้เงินต้นบวกดอกเบี้ยนะครับซึ่งจะได้กลับไปก่อนอยู่แล้ว ก็คือถ้าเกิดว่ามีสัญญา loan agreement เนี่ยมันก็มีกำหนดไทม์ไลน์อยู่แล้วว่าจะมีการชำระ คืนยังไงนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ยก็อาจจะมองเรื่องของ debt financing เป็นช่องทางที่เราจะมีการดึงเงินจากตัว joint venture เนี่ยไปกลับไปบางส่วนก่อน
ประเด็นนี้ผมมีมุมที่อยากจะดีเบตด้วย คือถ้าเป็น debt financing มันก็จะมีผลให้สัดส่วนระหว่างหนี้ต่อทุน debt equity ratio ของ JV มันสูง ถ้า DE ratio สูงอาจจะมีปัญหาผิด TOR กับเจ้าของโครงการ ดังนั้นก็ต้องบริหารตัว debt equity ratio ให้ดีๆ สิ่งที่น่าคิดประการที่สองคือว่าถ้ามี debt สูงสูง JV partner ฝ่ายที่ลงเป็น debt หรือ loan เข้ามาเนี่ย จะได้รับแม้จะได้รับ return เป็นดอกเบี้ยก่อนก็ตาม ต่างจาก equity return จะเป็น dividend dividend คือต้องมี profit ก่อน เสีย tax ก่อน แล้วก็เป็น dividend dividend อีกรอบก็จะมีภาษี เว้นแต่ว่าเราเข้าเงื่อนไขยกเว้นภาษีนะ ดังนั้น debt เองมีข้อดีจริง แต่ก็มีข้อเสียเพราะว่า debt จะไม่มี control power debt จะไม่มีเรื่องโหวตไม่มีอำนาจควบคุม เว้นแต่ว่าท่านเขียนใน JV agreement ไว้ว่า debt นี้สามารถ convert เป็น equity ได้ สามารถแปลงหนี้เป็นทุนได้ เมื่อแปลงหนี้เป็นทุนหนี้หายทุนเพิ่มเกิด dilution เหมือนกัน แต่ก็ทำให้ DE ratio สูงสูง DE ratio สูงขึ้นคือดีขึ้น คือ equity สูงกว่านี้สูงสูงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีคิดหนึ่งว่าถ้า TOR ไม่ได้เปิดช่องอะไรมากขนาดนั้น หรือใครที่เป็น Project Owner หรือเจ้าของโครงการก็ได้ อาจจะต้องมาเขียน TOR ในรูปแบบที่ให้ JV นั้นเป็น JV ที่ healthy ด้านการเงิน ไม่ใช่มีแต่หนี้สูงๆ
ครับ
นะครับ
ถ้าอย่างไรก็จะเหมาะกว่าที่เกิดจะเลือกเป็น equity financing
ใช่
นะครับ
ครับ คราวนี้เรามีอีกรูปแบบหนึ่งที่อยากนำเสนอ ที่เรียกว่า asset financing นะครับ อันเนี้ยมันเป็นยังไงครับคุณอภิชนนะ asset ที่เป็น tangible intangible ยังไงครับ
ครับก็จริงๆเราอาจจะมีเคย mention ไปแล้วตั้งแต่สไลด์ที่แล้วนะครับว่าในกรณีที่มันมีการ convert ตัว asset บางอย่างเนี่ยมาเป็นทุนของบริษัท เพราะว่าทุนของบริษัทเนี่ยก็แน่นอนมันชำระจะเป็นเงินก็ได้ หรือว่าจะเป็นทรัพย์สินก็ได้นะครับ อันนี้คือตามกฎหมายบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า JV partner ฝ่ายไหนเนี่ยเขามีตัว asset ไม่ว่าจะเป็น tangible หรือ intangible ที่จำเป็นสำหรับกิจการนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะนำตัว asset ตรงนั้นเนี่ยtransfer เข้ามาที่ตัว JV company นะครับเพื่อเป็นการชำระหุ้นนะครับชำระค่าหุ้นของตัว JV company ที่ออกให้กับตัวเองแต่ก็แน่นอนว่ามันก็ต้องมีพวกต้องดูบางอย่างเนี่ยมันจะมี cost บางอย่างมีภาษีที่เกิดขึ้นนะครับว่าอันนี้ก็ต้องบริหารจัดการ
นั่นหมายความว่าถ้าผมกับคุณอภิชนจะ JV กันเรามีสองบริษัทเนี่ย เราอยากจะ JV กันเนี่ย บังเอิญผมเนี่ยเป็นบริษัทที่เดินเรือ แล้วมีเรืออยู่หลายลำมาก เรือผมเนี่ยอายุอยู่ 12 ปี 15 ปี ผมสามารถเอาเรือเนี่ยซึ่งเป็น asset ของผมเนี่ย ผมเอามาโอนเข้า JV Co แต่คุณอภิชนไม่มีเรือแล้วก็เอาเงินมาลง ผมก็โอนเข้าไปเหมือนผมขาย นี่คือการทำ asset financing คือขายครับ ขายแล้ว swap อะไร swap กับหุ้นใน JV Co อันนี้ก็จะทำให้ผมมีหุ้นใน JV Co แล้ว asset ก็ถูกขายออกไป ถูกขายแบบนี้ผมก็จะเกิดกำไร เพราะเรือผมเนี่ย book value มันน่าจะเหลือต่ำละ10กว่าปี ตอนที่ขายไป ผมก็จะมีกำไรเกิดขึ้นเพราะต้องขายด้วยราคา market price และขายเรือก็จะมี VAT อีกนะครับ เพราะงั้นผมก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของภาษีที่เกิดขึ้นจากการทำ asset financing asset นี้ก็จะไปวิ่งเป็นของบริษัท JV Co แล้วผมก็อาจจะเช่าใช้ก็ได้ วิธีการแบบนี้จึงเรียกว่า sale and lease back ที่ทำ asset financing ผมไม่ใช้เงินนะครับคำถามคือ แล้วอยู่ดีๆ เราทำแบบนี้ได้ไหมไม่ ผมไม่ได้ขายตรงๆ ผมขายเข้าบริษัท leasing ก่อน ผมขายเข้าบริษัท leasing ก่อนนะครับ แล้วบริษัท leasing ก็อาจจะไปปล่อยให้เช่าต่อกับบริษัท JV Co นะ JV Co ในแง่บัญชีก็บันทึกตัวเรือที่ leasing เนี่ยในแง่ asset แต่ในแง่ภาษีมันหักเป็นรายจ่ายได้จากค่าเช่านี่วิธีการทำ sale and lease back โดย JV Co แล้วผมก็ได้หุ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะคราวนี้นอกจากทรัพย์สินที่เป็น tangible asset แล้ว เข้าใจว่ามี intangible ด้วย
ใช่ครับ ลักษณะของ intangible asset เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ สูตรนะครับ หรือเป็นพวกของ intellectual property นะครับ หรือว่าเป็นพวก trademark ที่มีมูลค่านะครับ ที่จำเป็นต้องใช้สำหรับกิจการนะครับ พวกนี้ก็สามารถที่จะเหมือนกับมีการ evaluate ตัวมูลค่าขึ้นมาได้ แล้วก็นำมา transfer ให้กับตัว JV company นะครับ เพื่อเป็นการชำระค่าหุ้นแทนเงินสดก็ได้เหมือนกัน
เรามีตัวอย่างนะครับว่า ตัวทรัพย์สินทางปัญญาโดยเฉพาะ trademark หรือเครื่องหมายการค้าเนี่ยมีมูลค่าสูง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอิชิตันเนี่ย จำกัดมหาชนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไปซื้อ trademark ไบเล่มา จ่ายเงินไป 250 กว่าล้าน อิชิตันจ่ายไป 250 กว่าล้าน ได้ trademark ได้สูตรการผลิตได้ distribution channel นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือไทยเบฟอินเตอร์อยู่สิงคโปร์ จ่ายเงิน 1,520 ล้าน เพื่อซื้อ trademark ยี่ห้อ S จาก Grand Asset ไม่ใช่ Grand Asset บริษัทชื่อบริษัทเป็นลูกอ่ะเสริมสุขอยู่ในไทยไปตั้งบริษัท ที่ฮ่องกง เสริมสุขไทยตั้งลูกที่ฮ่องกงแล้วก็ทำแบรนด์โดยเจ้าของแบรนด์ trademark นี้เป็นบริษัทที่ฮ่องกงและจากนั้น2ปีก็ขาย แบรนด์ยี่ห้อ S ให้กับไทยเบฟอินเตอร์ที่สิงคโปร์เป็นเงิน 1,520 ล้าน อันนี้ก็สามารถเอามาจัด financing ได้สำคัญว่าท่าน valuation ตัว asset ท่านยังไงนะครับ ในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่า จะมี JV ในลักษณะที่ IJV คือตั้งเป็น JV company ขึ้นมาใหม่ หรือในลักษณะที่เป็น UJV ก็ตาม โดยหลักแล้ว JV Finance ควรจะต้องให้ JV นั้น มีอิสระทางการเงินของตัวเอง นั่นหมายความว่า ถ้าเป็น JV Co คือ IJV Incorporated Joint Venture ขึ้นมา JV Co นั้น ควรจะต้องสามารถ finance ตัวเองได้คือ self financing มี asset ก็ไป finance กับแบงก์ collateral กับแบงก์ ไม่ใช่มี AR อะไรก็กู้เงินจาก JV partner เสมอ อันนี้จะกลายเป็น burden เป็นภาระทันทีนะครับ ก่อนที่เราจะเบรกกันไป เมื่อกี้เรายังค้างอยู่ตรงประเด็นของ asset financing คือการที่ JV partner เอา asset ตัวเองลงไป จะลงไปในรูป tangible intangible ก็แล้วแต่ คราวนี้ก็จะว่าอีกมุมหนึ่งคุณอภิชนน่าจะมีเรื่องของ เอา asset ไป finance ที่ JV Co หรือ JV project เนี่ย ในรูปของ freehold หรือ leasehold ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ในส่วนที่เป็นJoint Venture ที่เป็นกิจการที่ต้องมีการใช้ตัวที่ดินนะครับ หรือว่าตัวอสังหาริมทรัพย์เป็น key asset ในการประกอบกิจการเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมี ข้อพิจารณาว่าตัว asset ตัว real property เนี่ยที่จะ เอาไปเป็น finance ให้กับตัว joint venture เนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของ freehold คือโอนเข้าไปที่บริษัท joint venture เลยนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะเลือกที่จะเป็น leasehold นะครับ คือเป็นสิทธิการเช่านะครับ ให้ตัวบริษัท joint venture company เนี่ยมีสิทธิในการที่จะมาเช่าใช้ประโยชน์ในที่ดิน หรือว่าในตัว สิ่งปลูกสร้างเนี่ยของเราเนี่ยได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ นี้ก็ถ้าในมุมของในตัวเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยแน่นอนว่าก็คงต้องชอบที่จะเป็น leasehold มากกว่า freehold อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าถ้าในกรณีที่มันเป็นตัว freehold ซึ่งมีการโอนตัวทรัพย์สินเข้ามาในตัวบริษัท joint venture เลยเนี่ย จะกลายเป็นว่าตัวความเป็นเจ้าของตัวทรัพย์สินเนี่ยมันเปลี่ยนมือแล้วนะครับ จากตัวเจ้าของเดิมนะครับ มาเป็น joint venture company ที่เป็นเจ้าของใหม่นะครับ เมื่อวันที่ตัว joint venture company นั้นต้องเลิกกันนะครับ แน่นอนว่าทรัพย์สินเนี่ยมันก็ต้องถูกขายออกไปนะเพื่อเอาเงินมาแบ่งปันกันนะครับ หรือว่าตัวเจ้าของเดิมเนี่ยอาจจะต้องหาเงินมาเพื่อมารอซื้อตัวทรัพย์สินณวันที่มีการเลิกกิจการ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยราคาแน่นอนมันก็ต้องไม่ใช่ราคาที่มีการขายเข้ามาที่บริษัท JV แล้วนะครับ ก็ราคามันคงต้องขึ้นไป ไปมากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้การที่ใช้เป็น leasehold เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยได้นะครับในการที่กรณีที่JV ต้องเลิกกันนะครับสัญญาต้องเลิกกันนะครับสัญญาเช่า ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันก็ต้องมีผลทำให้จบไปด้วยตัวส่วนที่เป็นownership หรือเป็นกรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์สินเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
อันนี้ถ้าผมสรุปหรือว่าถ้าผมจะเลือกเนี่ย ก็คือว่าผมเลือกที่จะไม่โอนที่ดินเข้าไปโดยเฉพาะที่ดินถูกไหมครับ ผมปล่อยเช่าไป แต่สิ่งที่ผมจะด้อยลงมาก็คือว่าถ้าผม โอนแบบ freehold เข้าไป mark to market ราคาจะดีกว่า แต่ถ้าเป็น leasehold ก็ต้องยาว leasehold 30 ปีถึงจะใกล้ๆกัน แต่ว่าก็ยังน้อยกว่าตัว freehold อยู่ดีนะครับ แต่ในที่สุดแล้วถ้า JV มันเลิกกัน lease มันก็จะเลิกไปด้วย ผลก็คือที่ดินยังเป็นของผม นะครับ อันนี้ที่ผ่านๆมาเราจะเห็นตัวอย่างเยอะแยะเลยบริษัทอสังหาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เขาไม่มีที่ดินแต่เขาวิ่งไปหา landlord owner ทั้งหลาย แล้วก็บอกว่ามา JV กันไหม JV กันไหม อันนี้หมายถึงว่าเขาจะให้ท่านเนี่ยโอนที่ดินเข้ามา JV แล้วเขาก็เอาหุ้นไปท่านก็ swap ที่ดินมาอยู่กับบริษัท JV ท่านได้หุ้นไปแล้วนะครับ นั่นคือถ้าทำแบบนี้ แล้วท่านตัดสินใจว่าจะ JV แน่นอน แสดงว่าท่านกำลังจะขายที่ครับ ท่านกำลังจะขายที่แน่นอน สิ่งที่ท่านจะขายที่แบบธรรมดาขายไปเลย กับไป JV แบบ freehold นั่นคือท่านกำลังหวัง upside ในอนาคตว่าถ้าที่ดินของท่านนั้น มีการก่อสร้างขึ้นมามูลค่าสูงขึ้นท่านได้ใน upside ที่เป็น gain ในอนาคต ถ้าท่านเลือกแบบนี้แสดงว่าท่านหวัง upside แต่ถ้าท่านบอกว่าท่านขาย เปล่าๆเลยท่านจะได้อีกราคาหนึ่งนะครับ นี่เป็นหลักคิดนะครับนะ คราวนี้เรามีอีกอันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงของเรื่องพวกโทเค็นพวก coin นะพวก digital asset ปัจจุบันมีวิธีการใช้เรื่อง digital asset มา financing เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ฝากไว้ก็คือว่า ถ้าท่านเห็นโปรเจกต์ JV ที่ใช้ Digital Asset มาเป็นตัวที่ทำ financing ขอให้เข้าใจก่อนว่า ตัว Digital Asset หรือตัว Token หรือตัว Coin นั้น ไม่ใช่ทุนนะครับ ไม่ใช่ Equity นะครับ เป็น debt ล้วนๆ เป็น debt ล้วนๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยกฎหมายค่อยๆ ชัดเจนมากขึ้นกลตดูแลเรื่องนี้อยู่ แต่ประเด็นภาษียังไม่เคลียร์ยังไม่ชัด ประเด็นภาษีควรจะต้องมีหลาย ๆ เรื่อง เช่น VAT ก็ยังไม่รู้ว่าสรุปว่ายังไง แต่ประเด็นภาษีเงินได้ถือว่า Digital Asset สินทรัพย์ดิจิทัลนี้ เป็น taxable income หรือเป็นเงินได้พึงประเมินแล้ว นะครับนะถ้ามีการรับกันมีการจ่ายกันก็ต้องมีภาษีตามมา VAT ยังไม่ชัดนะครับ แล้วก็ยังแยกไม่ชัดว่าเจ้า Digital Asset เนี่ย ระหว่างบุคคลธรรมดากับระหว่างผู้ประกอบการระหว่างบริษัทมันต่างกันยังไง ต้องรอครับ แต่ว่าเห็นแนวโน้มแล้วว่ามาแน่ๆนะครับ ทุกวันนี้ที่มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่อง Digital Asset อยู่ 4-5 รายเนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่ามาแน่ๆ ดังนั้นก็ขอนำมาใช้ไว้เป็นส่วนหนึ่งใน JV Finance ด้วยนะครับ คุณอภิชนมีอะไรเสริมไหมครับ
ในส่วนนี้ไม่มีเสริมนะครับก็
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นทางเลือกนะครับที่ท่านสามารถบริหารจัดการได้ในส่วนของการที่จะเลือก finance ตัว JV อย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็น equity นี่ก็อาจจะเป็นทั้งในส่วนที่เป็น asset หรือว่าเป็น cash นะครับในส่วนที่เป็น debt เนี่ยก็ต้องบริหารดีๆในเรื่องของสัดส่วนนะครับจะมีผลกระทบในเรื่องของการดำรงสัดส่วนหนี้ต่อทุนด้วยแล้วก็เรื่องของบางทีต้องมีไปเกี่ยวข้องกับ การที่เราไปกู้เงินแบงก์อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการดีพวก DE ratio ก็ต้องโดนล็อกไว้จากที่แบงก์อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ